ทาแป้งหน้าขาวแบบที่น้องทนชอบทาแบบหมดกระป๋องอะ
โอ้โห ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
โอ้ยน้องจับมือ
ผมไม่มีคำว่าแพ้อยู่แล้ว
นี่มันเจนนี่น้อง
โอ้โห นี่มันเนวัดดวงดวงดวง
ถ้าวันนี้เนี่ยชื่อใครโดนคอมเมนต์เยอะสุดเนี่ยคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ได้เงินห้าหมื่น
ไม่เอา ในเงินในเงินในเงินมีไหม
คุณไหนไหนคำว่าเนเงินลิลลี่ไม่ไม่ไม่มี
ลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่ ไม่เกี่ยวลิลลี่
รักดี้รักดี้ไอเต้าแว่นของเขา ไอเต้าแว่น ไอเต้าแว่นไอเต้าเป็ดเป็ดเป็ดโอ้ ไอเต้าแว่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ้ย
เจนนี่ค่ะ
เนนค่ะ
เจนนี่ครับ
เนนค่ะ
ทุกคนคะวันนี้นะคะเจนนี่กับเนเงินนะคะจะมาทำการแข่งขันกันค่ะ
โยโยโย
เพราะว่าชีวิตคู่ของเราคือการแข่งขัน
ใช่แล้ว
จะไม่มีใครยอมใคร
โอเคได้
วันนี้เราจะมาแข่งนะคะไลฟ์สดแอปนี่เลยค่ะแอป
วีบี้ครับผม
ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลยทุกคนแอปวี
ใช่เลยครับ
บี นั่นเองค่ะบอกเลยว่าถ้าใครชนะ คนแพ้ต้องจ่ายมาห้าหมื่นกล้าเล่นไหมไม่กล้าเล่นก็เดินออกไป้เลย
โอ ไม่เคยกลัวครับ
ไม่เคยกลัว
ใช่
ใครแพ้ต้องจ่ายห้าหมื่นส่วนคนชนะมีสิทธิ์เอาเงินห้าหมื่นนั้นไปทำอะไรก็ได้
โอเคได้สบาย
Okay.
แต่คนแพ้จ่ายแค่ห้าหมื่นมันมันดูธรรมดาไปไหมเพิ่มอีกสักข้อหนึ่งแล้วกัน
สบายอยู่แล้ว อะไรดี
ทาแป้งหน้าขาวทาแป้งหน้าขาวแบบที่น้องทนชอบทาแบบหมดกระป๋องอะ
โอ้โห ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
โอ้ยน้องจับมือ
ผมไม่มีคำว่าแพ้อยู่แล้ว
นี่มันเจนนี่น้อง
โอ้โห นี่มันเนวัดดวงดวงดวง
ไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนเราจะไปเริ่มเข้าแอปไลฟ์กันเลยดีกว่า
จัดไปครับไลบีบี้ครับผม
งั้นเราไปเริ่มไลฟ์กันเลยค่ะทุกคน
จัดปุย
จัดป่า
จัดไป
จัดปู
ถูกแล้ว
จัดไปและเราไลฟ์ด้วยกันแล้วเราจะแข่งยังไง
แข่งดีเขาให้เมนชื่อ ชื่อเล่นเจนนี่เนเงิน
ชื่อใครโดนคอมเมนต์เยอะกว่าคนนั้นชนะ
ใช่
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับทุกคน
นเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมเม้นคำว่าเจนนี่นะคะนู่นเจนนี่
เฮ้ยไม่ใช่ท่องเนเงินนี่นี่ดิ
เจนนี่ค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าวันนี้เนี่ยชื่อใครโดนคอมเมนต์เยอะสุดเนี่ยคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ได้เงินห้าหมื่น
ไม่เอา ในเงินในเงินในเงินมีไหม
คุณไหนไหนคำว่าเนเงินลิลลี่ไม่ไม่ไม่มี
ลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่ไม่เกี่ยวลิลลี่
เอางี้เราต้องโชว์ความสามารถพิเศษถ้าใครเม้นเจนนี่เดี๋ยวเจนนี่จะร้องเพลงให้ฟังเออคุณมีอะไรมาโชว์หรือเปล่า
ใครเม้นชื่อผมนะครับผมจะ ไว้ครูมวยดู เอาดีเออดีไง
เอาดีเอาจริง
ไง
ได้ โอเคเดี๋ยวเจนนี่จะร้องเพลงให้ฟังมา
เอาแบบนี้ดีกว่าถ้าเม้นชื่อเจนนี่ก็คือเจนนี่ได้ไปแต่ถ้าเม้นชื่อคนอื่นในค่ายก็คือเนมเป็นคนได้
มึงโกงหมาโกงหน้าด้านๆหมา
นี่พี่เนนี่มาแล้วเนทองโอ้โห
เนี่ยเดทอง มาเดี๋ยวเจนนี่ร้องเพลงให้ฟังเอาเพลงอะไรเดี๋ยวพี่เน
เพลงช้าง
หน้าก็มีโหดทำไม่โสดก็ไม่รู้ไม่ได้เจ้าชู้พูดเลยไม่เกรงใจ รักจริงทางนี้รักไม่ดีย้อนทิ้งไป เดินมาเดินเข้ามาทางนี้ ยังโสดมาสิถ้ามีใจ
มาครับมาครับส้มครับส้มตอนนี้ครับส้มสองกิโลหนึ่งร้อยบาทครับส้มครับ
นี่เราร้องเพลงแล้วทุกคนเจนนี่ร้องเพลงให้ฟังแล้วทุกคนช่วยคอมเมนต์ชื่อเจนนี่มาหน่อยนะคะ
ช่วยคอมเมนต์ชื่อผมหน่อยครับผมจะ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวเราเปิดดนตรีไหว้ครูให้เราก็อยากดูเหมือนกันว่าเวลาคุณไหว้ครูมันเป็นยังไง
ว้าว แจกกันเร็ว
พี่เจนนี่พี่เจนนี่ติดตามพี่เจนนี่ดูคุณดูเม้นชื่อเราห้าคนชื่อคุณมาคนเดียว
เดี๋ยวดิชื่อผมต้องมี
คุณแพ้แล้วคุณยอมรับความจริงเถอะไม่คุณแพ้แล้วคุณแพ้แล้ว
รอก่อนดิ ขอ ขออีกหนึ่งนาที
ไม่ได
ถ้าชื่อ้ถ้าชื่อผมเยอะกว่าผมชนะ
โอเคหนึ่งนาที
โอเครู้เรื่อง
เริ่มจับเวลา เจนนี่ค่ะเจนนี่ค่ะเจนนี่ค่ะพี่เจนนี่ค่ะคุณเห็นบ้างปะคุณยอมแพ้ดีไหม
โอ้ไหนวะไม่มีชื่อเลยวะ
พี่เจนละกันพี่เจนละกันโอเคจบตามนี้คุณแพ้ไปเอาโทรศัพท์มา
เฮ้
ไปเอาโทรศัพท์ที่โอนเงินได้มาไป
ย
ลุกขึ้นไปเดี๋ยวนี้
แปดแปดเก้าหก
ไม่ต้องพูด แหมจำได้ก็โอนมาทุกคนคะขอบคุณมากๆเลยที่เม้นให้หนูนะคะบอกเลยวันนี้สองคนว่างมากก็เลยมาไลฟ์วีบี้กัน
โอเค โอนแล้ว โอนแล้ว
ยัง
โอนแล้ว
ไม่ฉันกดเองคุณต้องโชว์สลิปด้วย
โอ้โห
อะไรคุณอย่ามาขี้โกงอะไรอย่ามาขี้โกงตาอะไรกันเลยเลยห้าหมื่นก็คือห้าหมื่นเลยมึงเวลาตกลงเวลาตกลงยังบอกเอาจริงไม่เอาจริงอ่ะเนี่ยเป็นคนไม่รักษากับบุญปันเนี่ยซ่าซ่าเดี๋ยวในทำกันหรือทิ้งไปเลยเหรอโอนเดี๋ยวนี้ ห้าหมื่น ได้เดี๋ยวโอนเองกดเองกดสักรหัสอะไร เดี๋ยวจะโชว์สลิปนะคะทุกคนมีนี่ในเงินชอบโกงแต่คุณดูจนถึงตอนนี้ยังเม้นชื่อเรากันอยู่เลยอ่ะขอโอนแป๊บนะคะ เรียบร้อยแล้วทุกคนห้าหมื่นบาทเย้ ตึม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 โอเคทุกคนวันนี้ก็หอมปากหอมคอแล้วไม่มีอะไรเล่นก็เลยมาเล่นแบบชิงเงินรางวัลกัน
อ๋อโอเคโอนตังอย่างเดียวใช่ไหมอย่างอื่นไม่ต้อง
ทุกคนคะเวลาเห็นพี่เนเงินเนี่ยแอบมาเล่นแอป VB ทุกคนต้องแคปหน้าจอไปบอกพี่เจนนี่นะพี่เจนนี่จะได้เข้ามาดูแล้วเวลาพี่เจนนี่ไลฟ์อ่ะห้ามไปบอกพี่เนเงินนะคะเผื่อว่าพี่เจนนี่กำลังคุยกับหนุ่มๆอยู่
โอเค
เฮ้ย พูดถึงหนุ่มๆ พี่เน
อ่า
คนแพ้เนี่ยถ้าสมมุติว่าให้ห้าหมื่นไม่พอต้องทาแป้งหน้าขาว
โอ้โห
จำได้ขอแป้งหน่อยพี่ดีดีเฮ้ยเกือบลืมเลย
เฮ้ยนั่นมันเพลงเย็นไม่เอา
เอาแป้งเย็นมาเลย
ไม่เอามันมันแสบตา
แป้งเย็นสบายหน้า มามา
ได้แล้ว
ไม่มันน้อยไปอะ หนึ่งสองสาม
เอาจริงเหรอ
จริงคนแพ้ไง ห้าหมื่นก็ได้แล้วแป้งก็ทาแล้วขออีกข้อเดียว
อะไรอีก
ขอไปส่องผู้ชายในแอป VB หน่อย
ไม่ได้
ไม่ดิคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
โอ้โหทำอะไรได้บ้างวะ
เอาอย่างนี้เจนนี่ขอส่องผู้ชายสองคนแล้วก็
โอเคคนนึงเราคนนึง
อะไรคุณอะไร
ขอชองด้วยคนนึงผู้หญิง
งั้นเราขอสอง
โอเคเราหนึ่งเราแพ้ เราน้อยกว่าโอเค้
เฮ้ย ได น่ารักจะหอมแก้มหน่อยเร็วอืมโอเคทุกคนขออนุญาตปิดไลฟ์ไปส่องผู้ชายแป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณทุกคนที่เม้นชื่อเจนนี่กันมานะคะไม่ต้อง
โอเค ต้องทำหน้ารอๆหน่อยไม่เป็นสองผู้
ทำท่าหล่อๆบ้าอะไรล่ะไปส่องเขาไม่ได้เห็นเราไอ้บ้า เอาดีๆคนเล่นแอป VB เยอะนะแฟนคลับเรายังไงก็เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์แข่งอะไรกับพี่เนเงินใหม่นะคะแต่วันนี้ขออนุญาตไปส่องผู้ชายก่อนนะคะขอบคุณค่ะพี่เน
ครับ
เรามาตกลงกันก่อน
ว่า
ในระหว่างที่เราส่องกันเนี่ยเราห้ามออกอาการหึงหวงเพราะว่าเดี๋ยวตอนพี่เนดูผู้หญิงเจนนี่ก็จะไม่หึงหวงเหมือนกัน
ได้โอเค
เพราะฉะนั้นเวลาเจนนี่ส่องผู้ชายพี่เนก็ไม่มีสิทธิ์มาหึงมาหวง
โอเคได้
แน่นอน
ตามนี้
เพราะฉะนั้นแล้วเลือกเลยค่ะทุกคน <laughs> ได้ส่องผู้ชายอีกแล้วผู้ชาย VB งานดีมากนะทุกคน
เออมีแต่ผู้หญิงไม่เป็นไร
แล้วเราสามารถให้ของขวัญกันได้มีแต่ผู้หญิงบ้านแกอุ๊ยอุ๊ยเจอผู้ชายคนแรกแล้วจ้าใครเข้ามาแปลว่าน่ารัก เราเป็นคนน่ารักไงเพราะฉะนั้นเราเข้าเลยคุณอยู่เงียบๆนะ
โอเค
พูดได้แต่ว่าอย่าออกอาการ
สวัสดีปรินนะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีพี่เจนนี่ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ
เขารู้จักเราอ่ะสวัสดีค่ะ ไหนลองอ้อนสิ
ไหนลองอ้อนซิได้ครับ พี่เจนนี่ครับ พี่เจนนี่น่ารักมากเลยนะครับผม ช่วยทำบุญทำทานให้ห้องผมก็ได้
น้องเขาอ้อนด้วยอ่ะ
ออกได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้ของขวัญก่อน
ขอบคุณนะครับ
ให้ของขวัญก่อนนะ ให้แพงๆไปเลย
เฮ้ยทุกคนขอบคุณขอบขอบคุณครับขอบคุณพี่เจนนี่มากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ
คิดมุกเสี่ยวไม่ทันขอคิดถึงเธอก่อนแล้วกันจะได้หรือเปล่าจัดไป
ได้
พี่เนคิดมุก
ได้
ดูเขินนะ
เสี่ยวไม่ทันคิดถึงเธอก่อนแล้วกันจะได้เป้า
เต้นครับ เต้นมากเลยนะครับ
ไม่มีเศษพูดก่อนออกไปพี่เนเราขอให้ของขวัญอีกสักชิ้นนะ
สวัสดีครับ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 
สามพันคอน
สวัสดีวันนี้ดาด้วยนะครับสวัสดี
ไปก่อนนะคะ
บังไม่ไหวขอบคุณครับตัวจริงเสียงจริงขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวบอกเขาก่อนเราต้องมีมารยาท
สายเปย์ไงโอ้ยน่ารักมากเลยครับผมผมจะยอมผมจะยอมเป็นทาสรับใช้คนใช้เช็ดรถบ้านพี่ก็ได้ เช็ดรถบ้านพี่ก็ได้
พี่เน
ฮะ
เมื่อกี้แค่น้ำจิ้มนะ
อืม
เดี๋ยวจะเอาจริงแล้วนะ
เออ
ไม่มีสิทธิ์มาว่าอะไรกันนะ
โอเค
เอ้ยน่ารัก อุ้ยคนนี้ชื่อตีอ่ะชื่อคล้ายกันเลยเจนกับตี
ใช้กันตรงไหนวะ
เจนตีไง
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อุ้ยหน้าตาหล่อมากแม่น่ารักอะ
น่ารักอ่ะอุ้ยขอบคุณครับผมพี่เจนนี่ขอบคุณนะครับผม
ให้เป็นนะผู้คุณเล่นตายแบบก็คุณนะครับ
ครับ
วิธีการที่จะทำให้วีเจในวีวีเขารู้สึกโอเคแล้วก็ตกหลุมรักเราคืออะไรรู้ไหมคะให้ของขวัญไปก่อนเลยค่ะสายเปย์ รักดีรักดีน้องก็ถามว่ารักหรือเปล่าจะให้ตอบว่าไม่รักได้ไงมันก็ต้องรักเด้ดู ให้ของขวัญก็ต้องรักกันรักดีรักดีไอ้เต้าแว่นของเขา ไอ้เต้าแว่น ไอ้เต้าแว่นไอ้เต้าเป็ดเป็ดเป็ดโอ้ ไอ้เต้าแว่น มีหกแว่นด้วยเน็ตสะดุดอีกแล้วพี่เติมเน็ตให้ไหม
<laughs> ไม่เป็นไร
ให้พี่เติมเน็ตให้ไหม
โดนเน็ตแกงอ่ะ
อ๋อแคปชั่นบอกโดนเน็ตแกง
ถูกไหมพี่เจน
ครับ
เน็ตเน็ตเป็นของนอกกายแต่ใจมันอยู่ข้างในไงพี่
อืม
เน็ตเป็นของนอกกายแต่ใจอยู่ข้างในเน็ตกระตุกอีก
หมุนอีกแล้ว
ตี
เปล่า
โอเคทุกคนงั้นเจนนี่ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้เลยนะครับ
เฮ้ยมีอีกคนนึงผู้หญิงลุกมานั่งตรงนี้
เอาได้
อ่า ห้ามพูดนะ โอเค
เรามันแฟร์ๆอยู่แล้ว
เลือกก่อนเลือกก่อน ใครสักคนที่รักเราโอเคใครสักคนที่รักเราก็ได้
ผู้ชายอ่ะ
แต่คุณนุ่นโดน
โอ้ยน้องนุ่น
อุ้ยพี่เจนนี่
ใช่ใช่พี่เจนนี่
ผมมีเงินครับจริงเหรอคะ
ครับ
จริงค่ะ
พี่ เข้ามางั้นก็ น่ารักจังคะพี่เนเงินทำอะไรอยู่คะ
เอ้
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงใช่ไหมคะเนี่ย
ย
คิดถึงคนถามอยู่ โอเคเลย
มึงว่ามา
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
คุณไปเป็นของขวัญด้วยเหรอ
ไม่มีดูดูเฉยๆ เรียกอยู่เรียกอยู่
ถ้ายังไม่มีใครคิดถึงก็คิดถึงนุ่นได้นะคะ อุ้ย
ว้าว
พี่เนเงินขอบคุณค่ะ
แล้วนุ่นมีแฟนยังครับ
แล้วนุ่นมีแฟนยังคะ
มีแค่นะ
ยังไม่มี
อยู่เฉยอยู่เฉย เอ้ยอยู่เฉย
พอแล้ว
ไม่พอ
พิมพ์ได้นะคะ
อยู่เฉย
เราไปกางเต็นท์กันไหม ยังไงคะ หนูไปกางเต็นท์
ไปกลางเต็นท์ไม่ให้เล่นแล้วหยุดเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นมา
เอ้ยกางเต็นท์อยู่ขอไปกางเต็นท์
ไปกลางเต็นท์
เชิญไปกางเต็นท์เฉยๆอ้ามอ้ามโกรธไหม
พอ ไม่เล่นแล้ว ไม่ต้องมาเล่นนี่เป็นหรือไม่นะชู ทุกคนคะเอาไหม
ทุกคนครับถ้าใครอยากเล่นแอปนี้เข้าไปโหลดเลยครับแอป VB ครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจนนี่
มีสาวๆสวยๆหนุ่มๆหล่อๆมากมายครับผม
หยุด หยุดไม่ต้องพูด เดี๋ยวเจนนี่นะคะจะใส่ช่องทางการดาวน์โหลดแอปนี้ไว้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้เลยเพราะว่าแอปนี้มี วี เจ สาวสวย
สวยมากเลย
แล้วก็หนุ่มหล่อมากเลย
ไม่เป็นไรสวยด้วย
หล่อด้วย
โอเค
นะคะก็มีทั้ง วี เจ หนุ่มหล่อและก็เราสามารถไลฟ์เองได้ด้วยเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ถ้าใครอยากแบบสายเปย์อยากเปย์ของขวัญให้อะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้สนุกสนานมาก
ครับ ใช่แล้วครับ
แต่ตอนนี้ ใครอยากโหลดก็ใต้คอมเมนต์เลย
โอเคครับ
ปิดคลิปไว้แค่นี้เนาะ
โอเคครับผมขอตัวก่อนนะครับไปแล้วครับ
เมืองมา